ก็ไม่ได้กลัวหรอกมึงตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว จริง
กลัวทำไมไม่คิด
รู้มันสิบสองนาทีรู้อยู่เขาพูดไปแล้ว
สิบสองนาทีกับคนยี่สิบคนนี่มันกี่คน
สิบแปดก็รู้อยู่คือไม่สนใจอะไรแล้วเข้าใจไหมมันเป็นอย่างนี้มันมั่วเข้ามาเอง
แล้วทำไมไม่ ถ้ามันค้างที่นี่กับพี่แชมป์ไม่ได้แข่งเพื่อจะที่สุดท้ายเหรอ แข่งเลยนะไม่สงทำอะไรไม่สงสารน้องเลยเหรอ
เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดเจ้า
แรงแรง เร็วๆสิ สามแล้ว เตรียมเต้นเตรียมเต้นเลยเตรียมเต้นเลย เตรียมเต้นเลยเตรียมเต้นเลย เตรียมเต้นเลยเตรียมเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว จากนี้เต้นเลย
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ไม่ลิขสิทธิ์มันมาแล้วไง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ไม่ตัวนอกนะสู สอง
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงใจในหัวใจ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อ ผิดหวัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้าแถวขอบคุณ เข้าแถวขอบคุณ คณะสีฟ้าขอขอบคุณค่ะ
สำหรับสีฟ้า